ตอนแรกเนี่ยหลายคนนิยามรัฐบาลนายกอนุทินว่าหนูเหนือเมฆเพราะว่าโอ้โหเปิดตัวได้แบบน่าประทับใจใช่ไหมมีรัฐมนตรีคนนอก
โอ้ นะ ใช่ ค่ะ
มีการผลักดันนโยบายบางอย่าง
ว้าว
ที่อาจจะถูกใจพอผ่านไปสัก2สัปดาห์
อืม
เริ่มมีข้อสังเกตจะเป็นหนูดั้นเมฆหรือไม่
ฮะ ยังไงคะ
เดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันนะครับคือนี่ผ่านมาปักแรกนะก็ประมาณ2สัปดาห์ของรัฐบาลเฉพาะกิจ4เดือนที่นำโดยพรรคภูมิใจไทยที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหมครับไม่ใช่แค่พรรคแกนนำเสียงข้างน้อยแต่ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่ของการเมืองไทยอยู่พอสมควรคือช่วงแรกการพลิกขั้วจากพรรคอันดับ3ในการเลือกตั้งปี66และพรรคอันดับ2ของเพื่อไทยถูกเตะออกจากการเป็นรัฐบาลเนื่องจากถูกริบเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยถึงแม้ว่าทางพรรคจะออกแถลงการถอนตัวในวันที่มีคลิปเสียงฮุนเซนหลุดออกมาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนั้นภูมิใจไทยไปต่อกับเพื่อไทยไม่ได้จริงๆและอดีตนายกทักษิณตอนที่ยังไม่เข้าเรือนจำก็ไล่เช้าไล่เย็น
อา อืม
มาให้สัมภาษณ์ที่เนชั่นก็โอ้โหต้องการที่จะขอกระทรวงมหาดไทยคืนเวลานั้นเพื่อไทยตั้งหลักเร็วนะครับแล้วก็รุกปรับครม.ครั้งใหญ่แจกเก้าอี้บ้านใหญ่กลุ่มก๊วนการเมืองทำท่าว่าจะอยู่ยาวแม้ว่านายกแพทองธารไม่รอดก็ตามก็ยังมีแผนที่จะดันอาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาเป็นนายกต่อไม่มีการเปลี่ยนขั้วย้ายข้างแต่สุดท้ายการเมืองพลิกภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลได้วิธีพิสดารมากให้ฝ่ายค้านซึ่งมีเสียงอันดับหนึ่งยกมือหนุนโดยที่ไม่มาร่วมรัฐบาลแล้วก็ไม่ขอแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยถูกมองว่าหนูเนนี่มาเหนือเมฆจริงๆเหมือนกับมีดีลกันไว้ล่วงหน้าหรือไม่ส่วนเพื่อไทยเหมือนถูกหักหน้า
<chuckles> ค่ะ อา หนูเน
ขายหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งเรื่อง MOA และความพยายามจะดิ้นทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจเอาไว้ที่ฝ่ายของเพื่อไทยเองช่วงแรกการฟอร์มรัฐบาลภูมิใจไทยนี่มาเหนือเมฆเลยครับเสียงสนับสนุนท่วมท้นสสแห่ไหลเข้ามาโมเมนตัมทางการเมืองเอียงไปทางค่ายน้ำเงินมีลีลาการเปิดตัวรัฐมนตรีคนนอกหน้าตาดีชิงกระแสไปได้ทำให้เมื่อถึงเวลาเปิดตัวรัฐมนตรีที่อาจจะ กลุ่มยี้กลุ่มสายล่อฟ้า
ค่ะ
หน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อ้อ
สังคมก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเท่ากับไปโฟกัสรัฐมนตรีคนนอกที่มีโปรไฟล์ดีตอนที่เปิดตัวนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาก็มีกระแสตอบรับนะครับเพราะว่ารัฐบาลภูมิใจไทยเก็บคะแนนทุกเม็ดอย่างเช่นการฟื้นโครงการคนละครึ่งแล้วก็เติม
อืม
plus เข้าไปเรียกว่าเอาใจทุกกลุ่มดูแลทุกระดับประทับใจยังไม่นับโครงการอื่นๆที่นำมาต่อยอดสร้างคะแนนหวังผลงานและความนิยมในระยะสั้นเฉพาะหน้าอ้าวส่วนปัญหากัมพูชาก็ดันทหารออกหน้าเต็มที่ คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังกองทัพว่าอย่างไรก็ว่าตามกันเพราะว่าที่ผ่านมากระแสกองทัพก็กำลังขาขึ้น
ค่ะ
ทำให้ประชาชนก็ชื่นมื่นกับรัฐบาล
อ้อ
ไม่เหมือนรัฐบาลชุดที่แล้วที่อาจจะถูกมองว่าคนละเนื้อกับทางกองทัพถูกไหมครับ
อานั่นนะ ค่ะ อันนี้ตามใจ
แล้วไหนจากการชูธงยกเลิก MOU 4344 ซึ่งก็อาจจะเป็นปมที่ติดค้างในใจคนไทยกลุ่มหนึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับท่วมท้นถึงแม้ว่าจะถกเถียงมึนงงกันอยู่บ้างว่าทำไมจะต้องทำประชามติแต่พอสำรวจออกมาประชาชนก็อยากจะทำประชามติกันเกิน 60% อันนี้คือจะเป็นช่วงแรกช่วงจะก่อนตั้งรัฐบาลก่อนจะแถลงนโยบายรัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยถูกมองในมุมนี้
ค่ะ จังหวะโหมโรงของเขาอะนะคะพอได้อำนาจบริหารมาเต็มๆแล้วล่ะทีนี้ล่ะคุณผู้ชมคะเริ่มมีเรื่องที่จะต้องเคาะต้องตัดสินใจปรากฏว่าท่าทีของนายกอนุทินรัฐบาลภูมิใจไทยออกแนวไหลอะแล้วก็พลิ้วด้วยนะคะเหมือนกับว่าบางจุดเนี่ยไม่เห็นยอมฟังธงอะไรตรงๆสักเรื่องเลยเหมือนกับชำเลืองดูรอกระแสว่ากระแสว่ายังไงบางเรื่องก็บอกเอาไปถามกองทัพสิบางเรื่องก็บอกรอฟังอินฟลูสิบางเรื่องก็โยนถามประชาชนสิสุดท้ายนักวิชาการลามไปถึงข้าราชการน้อยใหญ่ตอนนี้นะคะเขาเริ่มตั้งข้อสงสัยอะค่ะว่ารัฐบาลภูมิใจไทยมีนโยบายอะไรที่เป็นของตัวเองบ้างหรือเปล่าหรือว่าเน้นตัดแปะของเก่าแล้วก็ดูกระแสสังคมว่าจะว่ายังไงแล้วเราก็เอียงไปทางนั้นเราเนี่ย ผ่านนโยบาย3ด้านให้คุณผู้ชมดูนะเศรษฐกิจความมั่นคงและการเมืองเพื่อที่จะมาตั้งคำถามย้อนกลับไปยังรัฐบาลอนุทินนะคะว่าแล้วอะไรล่ะคือยุทธศาสตร์ประเทศของภูมิใจไทยที่จะนำพาบ้านเมืองพาคนไทยให้พ้นจากปัญหาสำคัญ3ด้านนี้เนี่ยแล้วมันมีจริงไหมล่ะ แล้วเฉลยคำว่าดั้นเมฆดีกว่าที่จากอะไรนะ หนูตอนแรกใช่ไหมคะเหนือเมฆมาเป็นหนูดั้นเมฆดั้นเมฆเนี่ยมันคือภาคต่อของฉายาหนูเหนือเมฆเมื่อพ้นช่วงฮันนีมูนไปแล้วจากที่เคยถูกมองว่าหนูเหนือเมฆก็เริ่มกลายเป็นหนูดั้นเมฆคือพรางตัวค่ะใช้ยุทธการพรางตัวเข้าไปในเมฆคล้ายๆกับหลบกระแสหลบแรงกดดันใช้เมฆบังอำพรางไปเรื่อยๆและนึกดูนะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะสุดท้าย4เดือนไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจะกลายเป็นหนูยกเมฆได้ไม่ยากนะ
อย่างเช่นคนละครึ่ง
ค่ะ
ก็อาจจะถูกมองได้ว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลสมัยลุงตู่แต่มาเติมคำว่า
ใช่
plus เข้าไป
แต่มันก็มีรายละเอียดเพิ่มมาจริงแหละ
รถไฟฟ้า20 บาท
ค่ะ
ก็ เฉพาะสายสีแดงกับสายสีม่วงนะที่ต่อเวลาจากรัฐบาลเพื่อไทย
อืม ค่ะ
หวยเกษียณ
อ๋อ
มองในมุมหนึ่งก็คือถ้า เห็นว่ามันมีประโยชน์
ค่ะ
ภูมิใจไทยไม่เกี่ยงแม้ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาล พรรคอื่นก็ตามภูมิใจไทยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อซึ่งก็เป็นการเมืองใหม่เพราะปกติการเมืองเขาจะไม่ซ้ำรอยนโยบายของพรรคแต่มองอีกมุมหนึ่งก็คืออะไรคือวิธีคิด
ก็ได้ ค่ะ
ด้านเศรษฐกิจของภูมิใจไทยที่เห็น
อืม
จุดเด่นตัวตนของภูมิใจไทยที่ชัดเจน
มันเกิดขึ้นโดยภูมิใจไทยโดยที่ไม่ได้อ้างอิงของคนอื่นเลย
ตรงนี้แหละที่เริ่มถูกวิจารณ์หรือแม้แต่เรื่องความมั่นคงนี่ก็เหมือนกันสถานการณ์ชายแดนเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องเปิดเสียงเพลง
ค่ะ
เปิดเสียงซาวหลอนๆที่บริเวณชายแดนเนี่ยในฐานะ รัฐบาลชุดนี้
มองยังไง
มองวิธีการนี้อย่างไรเดี๋ยวจะมีเรื่องใหญ่ๆตามมาให้ต้องตัดสินใจ แม้ว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีช่วงเวลาของการฮันนีมูน ก็ตามใช่ไหมท่านนายกก็บอกช่วงแรกๆใช่ไหมครับต้องเริ่มทำงานทันทีแต่นี่แหละมันเริ่มจะขยับเข้ามาใกล้แล้วก็เป็นแรงกดดันรัฐบาลมากขึ้น
ใช่ค่ะ อืม